หลังจากที่เราทราบสมการกันแล้วเนาะว่า พลังงานที่มันมาจากโฟตอนเนี่ยเมื่อมันเข้ามาแล้วมันจะถูกแบ่งไปจ่าย2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเอาไปเจรจากับผู้ปกครอง ซึ่งผู้ปกครองเขาก็ request พลังงานขั้นต่ำเอาไว้แล้วนะครับพลังงานขั้นต่ำที่ผู้ปกครอง request เอาไว้นั่นก็คือตัวของฟังก์ชันงานหรือตัว W นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าส่วนต่างของ พลังงานที่ใส่เข้ามาและฟังก์ชันงานตรงนี้มันมีส่วนต่างกันอยู่ ถ้าส่วนต่างมันมากมันก็จะเอาไปโปะให้กับโฟโตอิเล็กตรอนมาก ถ้าส่วนต่างมันน้อยมันก็จะเอาไปโปะให้กับโฟโตอิเล็กตรอนน้อยลงมาหน่อย นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำโจทย์กันดูนะครับว่าโอเคถ้าสมมติมันมีลักษณะหน้าตาของโจทย์เป็นยังไงเราต้องทำยังไงบ้างนะ หน้านี้ให้นักเรียนลองดูแล้วก็ ลองทำความเข้าใจเอาเองดูอีกครั้งเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อหามันจะยาวจนเกินไปนะครับ หน้านี้จะเป็นตัวแสดงฟังก์ชันงานนะครับ นักเรียนลองนึกภาพเนาะ ว่าโลหะแต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติภายในตัวเอง แตกต่างกันนะครับโลหะแต่ละชนิดก็จะมีฟังก์ชันงานหรือ พลังงานขั้นต่ำที่มัน request เอาไว้เนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นเท่ากับว่าการที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมของธาตุแต่ละตัวเนี่ยหรือโลหะแต่ละชนิดเนี่ย พลังงานที่มันต้องใส่เข้าไปมันก็ต้องมีปริมาณไม่เท่ากันเนาะ บางตัว request ไว้ต่ำใส่พลังงานไปเล็กๆน้อยๆมันก็ยอมให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาได้แล้วแต่บางตัว request ไว้สูงใส่พลังงานต้องใส่ไปเยอะๆกว่าที่มันจะยอมปล่อยอิเล็กตรอนให้หลุดออกมานะครับตัวนี้ไม่มีอะไรให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ หน้านี้ก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะ มันมีลักษณะก็คือว่าถ้าสมมุติว่า เราอยากจะทราบ ว่า อิเล็กตรอนที่หลุดออกมามันมีพลังงานจลน์มากหรือพลังงานจลน์น้อยแค่ไหน เราจะสามารถทำได้ยังไงคำตอบก็คือถ้าสมมุติว่าอิเล็กตรอนมันหลุดออกมาแล้วมันมีพลังงานจลน์ แล้วเราจะอยากจะรู้ว่ามันมากหรือน้อยเราก็แค่ต้องหาพลังงานอะไรอีกสักตัวหนึ่ง กดสวนทางมัน ถ้าสมมุติว่าเราสามารถออกพลังงานอันหนึ่งมาและสามารถทำให้อิเล็กตรอนมันหยุดได้ แสดงว่าพลังงานซ้ายขวามันเท่ากัน เราก็จะสามารถทราบพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนได้อันนี้ลองไปดูจากสมการนะอันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับเราจะมาลองทำโจทย์กันเลยดีกว่านะสำหรับฟังก์ชัน งานนะครับหรือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกในตรงนี้นะ เราสังเกตนะครับฟังก์ชันงานของโลหะคือโจทย์เขาจะให้มาประมาณนี้แหละนะ ฟังก์ชันงานของโลหะโซเดียมมีค่าเท่ากับ 2.4 อิเล็กตรอนโวลต์ จงหากอไก่ความถี่ขีดเริ่มของแสงที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอน ขอไข่พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนเมื่อแสงที่ไปกระทบมีความถี่ 6.5 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาให้ง่ายนักเรียนก็ต้องลอง วาดรูปเป็น guideline ให้ตัวเองนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาตัวแปรต่างๆมาลงค่าได้ง่ายเนาะ สมมุติว่ามันมีโลหะ ตัวเนี้ยโลหะอะไรก็ไม่รู้ชนิดหนึ่งนะครับ ไอโลหะตัวเนี้ยมันมีการ request พลังงานเอาไว้ว่าถ้าคุณอยากจะให้อิเล็กตรอนหลุด คุณจะต้องใส่พลังงานมาเท่ากับ 2.4 อิเล็กตรอนโวลต์ น้อยกว่านี้ไม่ยอม จะประมาณนี้ ดังนั้นพลังงานที่จะใส่เข้ามามันก็คือโฟตอนน่ะมันก็คือก้อน ของคลื่นนะครับ วิ่งเข้ามา กระแทก พลังงานตรงนี้จะต้องมากกว่า 2.4 อิเล็กตรอนโวลต์ถึงจะสามารถทำให้เกิดอิเล็กตรอนที่เด้งหลุดออกมาได้ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งนักเรียนก็ต้องทราบด้วยนะครับว่าโอเคถ้ามันเป็นประมาณนี้แล้วแล้วก็ อิเล็กตรอนตัวนี้ ไม่ใช่อิเล็กตรอนตัวโฟตอนตัวนี้ นะครับ มันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมแสดงว่ามันก็จะมีความถี่เป็นของตัวเองค่าหนึ่งอยู่ นะถ้ามันมีความถี่ค่าหนึ่งมันก็จะมีพลังงานเป็นของตัวเองค่าหนึ่งอยู่ด้วย นะ ประมาณนี้นะครับ มี E มี F เป็นของตัวเอง นะส่วนโลหะมัน request W เท่ากับ 2.4 eV แล้ว มันก็จะมีค่าเป็นความถี่ขีดเริ่มเป็นของตัวเองอยู่ด้วย นะครับนี่คือลักษณะคร่าวๆที่เราควรทราบส่วนอิเล็กตรอนถ้าสมมุติมันหลุดออกมาได้มันก็จะมีพลังงานจลน์เป็นของมัน เราจะเรียกมันว่า EK max หรือพลังงานจลน์สูงสุด นะครับอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานที่เราควรทราบจากเรื่องราวก่อนหน้านี้นะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอเคโจทย์เขาให้ฟังก์ชันงานมาแต่ประเด็นครับนักเรียนไอ้สมการที่เราใช้กันน่ะ ปกติแล้วถ้าจะเอาให้ชัวร์สมการเหล่านั้น มันจะต้องใช้พลังงานหน่วยเป็นจูล แต่ข้อนี้เขาให้มาเป็น 2.4 อิเล็กตรอนโวลต์เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นจูลก่อน นะครับเปลี่ยนพลังงานเหล่านี้ให้มันเป็นจูลสักหน่อย ดังนั้น W นะครับเพราะมันคือฟังก์ชันงานเนาะ W จะมีค่าเท่ากับ 2.4 คูณกับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 เพราะเราเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนโวลต์ให้กลายเป็น จูลตั้งไว้ก่อน นะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นเรามาหาข้อกอไก่ กอไก่เขาถามหาอะไรเขาถามหาความถี่ขีดเริ่มของโลหะแสดงว่ามันก็คือ F0 เราทราบว่า F0 เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องพัวพันอยู่กับตัวของฟังก์ชันงานก็คือตัว W เนาะ ดังนั้นกอไก่การหา F0 นะครับ เราจะสามารถหาได้จากสมการก็คือ W เท่ากับ H คูณ F0 ดังนั้น F0 ก็สามารถหาได้จาก W ส่วน H นั่นเอง นะครับซึ่ง W ของเรามันก็คือ 2.4 คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ส่วน H ของเรานะครับค่าคงที่ของพลังค์นะ ก็คือ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 เรียบร้อย เราจะพบว่าจากตรงนี้ความถี่ของเราถ้าเรากดเครื่องคิดเลขดูนะมันจะออกมามีค่าเท่ากับ 5.8 คูณ 10 ยกกำลัง 14 หน่วยเป็น เฮิรตซ์นะครับ ความถี่จะหน่วยเป็นเฮิรตซ์เรียบร้อยแล้ว นะ อย่าลืมนะต้องเปลี่ยนหน่วยมาก่อนด้วยนะครับ ไอตัวของ W นะ W หน่วย EV เนี่ยมันเป็นพลังงานในหน่วย ที่มันไม่ตรงกับสมการอยู่นะครับในสมการจะต้องใช้หน่วยเป็นจูล นะ โอเคก็ไก่จบเห็นไหมง่ายนิดเดียว ทีนี้ขอไข่ล่ะ พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนก็คือถามหา EK max แต่เป็น EK max โดยมีเงื่อนไขว่าแสงที่วิ่งเข้ามากระทบจะมีความถี่คือ 6.5 แสดงว่า ความถี่ 6.5 เนี่ยมันก็คือความถี่ของแสงที่วิ่งเข้ามา เราลองดูนะถ้าโจทย์บอกว่าความถี่ที่วิ่งเข้ามาคือ 6.5 คูณ 10 ยกกำลัง 14 โดยที่ F0 หรือความถี่ขีดเริ่มคือ 5.8 คูณ 10 ยกกำลัง 14 5.8 เทียบกับ 6.5 คำถามคือแสงที่วิ่งเข้ามามีความถี่มากพอให้เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกหรือเปล่า คำตอบคือ มากพอ เพราะไอเนี้ยยิงมาตั้ง 6.5 ในขณะที่โลหะตัวเนี้ย request เอาไว้ที่ 5.8 เอง แสดงว่ามันเกิดได้นะครับอันนี้คือไอเดียในการฝึกวิเคราะห์เนาะ ดังนั้นอ่ะเรามาหาข้อขอไข่กันก่อนนะครับ ขอไข่เขาให้เราหา EK max ซึ่งเรามีสมการคือ E เท่ากับ W บวก EK max ดังนั้น E K max ของเราก็สามารถหาได้จาก E ลบ W นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราทราบว่าไอตัว E เฉยๆเนี่ยมันสามารถหาได้จากการเอา H คูณ F เนาะ แล้วก็ลบ W เหมือนกัน และอย่างที่บอก H คูณ F หน่วยมันก็จะออกมาเป็นจูลเหมือนกันนะครับ H คูณ F ก็คือ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วน F ก็คือ 6.5 ที่เขาให้มาคูณ 10 ยกกำลัง 14ขอเลื่อนนิดนึงนะ ไอ้ก้อนของ HF เนี่ยมันยังต้องเอาไปคิดต่อ คือมันต้องเอาไปลบอยู่กับ ใส่เป็นวงเล็บนิดนึงว่ามันต้องลบอยู่กับ W ซึ่ง W เราไม่ต้องไปหาใหม่ นี่เขาให้มาแล้ว W คือตัวนี้เอามาเขียนได้เลยนะครับ มันก็คือ 2.4 คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ดังนั้นสิ่งที่ได้ออกมาเราจะพบว่า E K max ของเราจะมีค่าเท่ากับ 0.4669 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 แต่หน่วยของมันคือจูลนะครับ โดยปกติอย่างที่บอกพลังงานในระดับอะตอม เขามักจะไม่สรุปออกมาเป็นจูลเนาะ เขามักจะสรุปออกมาเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนกลับให้มันกลายไปเป็นอิเล็กตรอนโวลต์อีกครั้ง มันก็คือ 0.4669 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 หารด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คำตอบก็คือเหลือ 0.29 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ จบเรียบร้อย จบเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ถ้าเราเข้าใจว่าโอเค แสงที่วิ่งเข้ามา มันจะต้องเอาไปจัดการทำอะไรบ้างเนี่ย มันก็จำสมการได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่ครูอยากจะเพิ่มเติมให้เราได้ฟังกันนิดนึงเนาะ ไอ้เจ้าความถี่ตรงเนี้ย ถ้าสมมติครูไม่ได้บอกมาเป็นความถี่ สมมติครูบอกว่าแสงตัวหนึ่งมีความยาวคลื่น บอกมาเป็นความยาวคลื่นแทนเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนจากความยาวคลื่นมาเป็นความถี่ แล้วเอาความถี่ไปใส่ในสมการถูกไหม แต่คำถามคือแล้วเราจะเปลี่ยนจากความยาวคลื่นมาเป็นความถี่ได้ยังไงเนาะมันก็เป็นหลักการทั่วๆไปที่เราทราบสมการเนาะว่ามันจะมีความสัมพันธ์อยู่ที่ว่า อันนี้ครูเขียนเพิ่มเติมจากโจทย์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่โจทย์ถามอะไรทั้งสิ้นนะ ถ้าสมมติว่าคลื่นมันมีความถี่คือ 6.5 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ ถามว่ามันมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ เรามีสมการคือ v เท่ากับ f lambda ซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้กำลังพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทุกตัวที่เรากำลังพูดถึงคลื่นเนี่ยมันหมายถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหมดเลย ซึ่งมันมีความเร็วเท่ากับแสง เราก็แทนเป็นตัว c ได้ เท่ากับ f lambda ดังนั้นถ้า f เท่ากับ 6.5 แสดงว่า lambda ก็ต้องมีค่าเท่ากับ c ส่วน f ซึ่งไอ้ c ส่วน f เนี่ยมันก็คือ3คูณ10ยกกำลัง8หารด้วยไอ้ 6.5 คูณ10ยกกำลัง14นี่แหละ ตัวเลขที่เราได้ออกมามันจะมีค่าเท่ากับ 0.46 นะ เลื่อนอีกนิดนึง 0.46 นะครับ คูณ10ยกกำลังลบ6เมตร นะครับ ซึ่งมันเล็กมากเนาะ ทีนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะ ให้นักเรียนต้องทำเป็นก็คือการแปลงหน่วยนะครับ หน่วยที่เวลาเราพูดถึงความยาวเนาะความยาว มันก็จะเป็นหน่วยที่ลงท้ายด้วยเมตรเนาะ ซึ่งความยาวเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบน่าจะมีเซนติเมตรมิลลิเมตรไมโครเมตรนาโนเมตรไอ้พวกเหล่านี้นักเรียนใช้กันบ่อยนะครับ แต่ สำหรับอะตอมเนี่ยความยาวคลื่นในระดับอะตอมเนี่ย โดยส่วนมากเขาจะใช้เป็นหน่วย อังสตรอม อังสตรอมคืออะไร เราลองนึกภาพอย่างนี้ก่อนนะ ปกติเนี่ยเราจะ เรียกว่า นาโน มันมีนาโน ไมโคร มิลลิเซนติเนาะเรารู้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือ10ยกกำลังลบ9 10ยกกำลังลบ6แล้วก็10ยกกำลังลบ3 10ยกกำลังลบ2นะครับ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นหน่วยที่เล็กมากๆนะก็คือ อังสตรอม มันจะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ ไอ้เจ้าเนี่ยคือ10ยกกำลังลบ10นี่คือหน่วยพื้นฐานที่เราควรทราบเพื่อการแปลงหน่วยเป็นเนาะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าครูถามเราเนาะว่า ความยาวคลื่นเท่ากับ 0.46 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 เมตรเนี่ยมันคือกี่อังสตรอม คำถามคือจะทำยังไง นะครับก็อย่างที่นักเรียนทราบเนาะว่า1เนี่ย 1 อังสตรอมฮะ1อังสตรอมมันคือ10ยกกำลังลบ10เมตร แต่อันเนี้ยมีอยู่ค่าอยู่ 0.146 คูณ 10 ยกกำลังลบ6เมตรคือกี่อังสตรอมมันคือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คำตอบก็คือ มันก็คือ 0.46 คูณ 10 ยกกำลังลบ6เนาะหารด้วย 10 ยกกำลังลบ10คำตอบก็คือมันจะออกมามีค่าประมาณ 4,600 อังสตรอม อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นเฉยๆว่าโอเคถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งเนาะ เราไม่เจอว่า โจทย์ไม่ได้กำหนดความถี่มาให้ซึ่งเราต้องหยิบความถี่ไปใช้อะแต่โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ โจทย์อาจจะบอกมาเป็น ความยาวคลื่นก็ได้ เราก็จะต้องแปลงความยาวคลื่นให้กลายไปเป็นความถี่แต่สิ่งที่สำคัญต้องระมัดระวังเรื่อง หน่วย คิดอะไรก็แล้วแต่พยายามแปลงหน่วยให้เข้าสู่ระบบ SI ให้หมดเนาะเซนติมิลลิอะไรพวกนี้ตัดให้มันเหลือเมตรให้หมด นะครับอ่ะลองไปฝึกดูนะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนข้อถัดไปนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองไป ฝึกดูได้นะครับประมาณนี้เนาะ